ต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 7 นะคะของ 14 เคล็ดลับทางจิตวิทยาที่คุณควรรู้เพื่อควบคุมทุกสถานการณ์โดยท่าน Napoleon Hill นะคะเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้ท่าน Napoleon Hill นะคะนำในเรื่องราวหัวข้ออะไรนะคะที่มาให้เราได้ประโยชน์และก็นะคะความตั้งใจของท่านที่จะมอบให้นะคะนำไปต่อยอดนะคะจากการที่ท่านได้เรียนรู้ขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะแล้วก็หนังสือของท่าน Napoleon Hill เล่มไหนเล่มไหนเนี่ยก็นะคะ top seller หรือเป็น the best seller ที่ขายดีกันทุกๆเล่มเลยนะคะเรามาแกะรอยใน EP ที่ 7 กันค่ะ EP ที่ 7 นะคะท่าน Napoleon Hill ใช้ในเรื่องราวเกี่ยวกับนะคะที่แปลแล้วเป็นภาษาไทยใช้คำว่าหลังจากที่คุณระบุตำแหน่งของคุณในการเจรจานะคะ ให้รอสักครู่ถ้ายังพูดต่อไปแสดงว่าคุณพูดไม่เข้าข้างคุณเองคือนี่คือแปลมาจากภาษาอังกฤษนะคะโดยการตีความหมายก็เหมือนกับว่าคุณจะต้องชัดเจนในเรื่องราวของการที่คุณน่ะอยู่ในบริบทหรือบทบาทใดๆในส่วนของการที่คุณจะต้องมีข้อมูลในการไปเจรจาในเรื่องนั้นให้ชัดเจนก่อนนั่นหมายความว่าคุณจะต้องรู้ว่าบทบาทนะคะในการที่คุณจะไปเจรจากับนะคะคู่สนทนาเนี่ยนะคุณไปในฐานะหรือบทบาทอะไรนั่นหมายความว่าเจาะจงนะคะเจาะจงในอาชีพของแต่ละคนไปเลยนะคะแล้วเมื่อนะคะในเรื่องราวของการรู้ว่าตัวเองเป็นใครแล้วในการสนทนานั้นๆมันก็จะต้องเป็นเรื่องราวของการที่ไม่ใช่แค่นำเสนอของเราแค่เพียงฝ่ายเดียวเวลาคุณจะไปเจรจานะคะการค้าการขายอะไรต่างๆมันก็จะต้องรู้ข้อมูลของฝ่ายตรงข้ามด้วยอันนี้เป็นเรื่องปกติเข้าใจไหมคะเป็นเรื่องปกติแล้วเวลาการสนทนานะคะมันก็จะเป็นเรื่องเราเปิดฉากพูดอย่างเดียวอย่างที่มันทอยจีมันนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะยังไม่มีใครเข้ามาทักทายเนี่ยนะคะถ้าเกิดรอเพื่อที่จะมาสนทนานะคะอย่างท่านที่เข้ามาดูแล้วถ้าจะพูดคุยหรือสนทนากันเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นการโต้ตอบนะคะใส่ในเรื่องราวของนะคะความคิดความเห็นนะคะแสดงความคิดเห็นหรือในเรื่องราวของการที่ถามตอบกันได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใครนะคะในเรื่องราวของการที่จะนำเสนอมันก็จำเป็นที่จะต้องเตรียมข้อมูลและนำเสนอออกไปแบบรวดเดียวเข้าใจไหมคะนั้น ในเรื่องราวของการที่จะเจรจาสนทนาในเรื่องราวการต่อรองธุรกิจเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับบริบทว่าคุณจะไปเจรจาต่อรองในธุรกิจในบริบทของธุรกิจอะไรที่คุณถืออยู่นะคะอันนี้เป็นประเด็นสำคัญซึ่งความเรียบง่ายของท่าน Napoleon Hill เนี่ยเวลาเมนทอลจีแกะรอยเนี่ยเมนทอลจีมันเขาเรียกว่าอึ้งอึ้งอึ้งกับความเรียบง่ายนะคะไม่คิดว่าในเรื่องราวของในเชิงจิตวิทยาเนี่ยนะคะมันเป็นความเรียบง่ายแต่เวลาต้องตีความแล้วนะมันจะต้องอย่างลึกลงไปในเรื่องของความรู้สึกนะคะความรู้สึกที่จะตีความ ตอนที่แกะรอยของท่าน ดรนะคะดรโจดิเพนซ่าเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของพลังงานแล้วมันจะเป็น ในยุคกระแสของตรงเนี้ยนะคะแล้วก็จะมีข้อมูลที่นะคะมันอ้างอิงได้เยอะนะคะแต่ทางท่านนโปเลียนฮิลเนี่ยก็ย้อนกลับไปตอนท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยประมาณ100 กว่าปีที่ผ่านมานะคะดังนั้น ข้อมูลของคนที่100 กว่าปีนะคะแล้วก็บริบทบทบาทบริบทและบทบาทในปฏิสัมพันธ์ของการต่อรองเจรจาในยุคนั้นกับยุคนี้นะคะมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลน่ะมันก็จะเป็นเรื่องราวของพื้นฐานที่ให้รู้ว่าเวลานะคะเวลาในเรื่องราวของการที่เรานะคะจะแสดงอะไรออกไปเนี่ยเราก็จะต้องรู้นะคะรู้เขาก็คือให้เขาแสดงออกมาด้วยเหมือนกันรู้ว่าปัญหาของเขามีอะไรถ้าเกิดเราไปในฐานะเป็นผู้ที่จะไปแก้ปัญหาเราจะได้แก้ปัญหาได้ตรงจุดโดยประมาณนี้นะคะโดยประมาณนี้นี่คือเป็นส่วนของ EP ที่ 7 ซึ่งเป็นความเรียบง่ายโดยชนิดที่ว่านะคะทุกคนสามารถที่จะเอานำไปใช้ปฏิบัติการนะคะในเรื่องราวของการที่จะเอาไปเจรจาค้าขายต่อรองนะคะหรือในเรื่องราวของการที่จะไปพูดคุยนะคะกับผู้คนต่างๆนะคะที่จะแก้ปัญหาชีวิตให้มีความสุขและก็ประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะคะขอทุกคนได้ประโยชน์นะคะไม่มากก็น้อยในส่วนของ EP นี้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาแกะรอยใน EP ที่ 8 กันนะคะของท่านนโปเลียนฮิลนะคะแล้วค่อยดูว่าสิ่งไหนที่ชาวโลกเขาตื่นตัวนะคะเกี่ยวกับหนังสือของท่านนโปเลียนฮิล ตัวเรื่องชื่อ Think and Grow Rich เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่าส่วนไหนที่เราจะแกะรอยของท่านนโปเลียนได้อีกเราก็จะค่อยเอามานะคะหรือไม่เราก็จะไปดูในเรื่องราวของการแกะรอยในส่วนที่ โลกพลังงานใหม่กำลังนิยมกันโอเคนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ ใน EP ต่อไปค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ